จะหมดไปถ้าหากว่าทุกคนได้ฟังครับของไทยสร้างไทยด้วย วันนี้รับรองเลยว่าจะต้องให้หัวใจกับไทยสร้างไทยพรรคสอเสือเบอร์ 32 อย่างแน่นอนเลยทีเดียว
ดีๆจากขุนพลทั้ง6ของเราในวันนี้ ผมอยาก เขาเรียกว่าขุนพลเราพร้อมแล้ว
ครับผม
แล้วกองเชียร์เราพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม
5 นาที
ใครไม่เอา
สวัสดีครับพี่น้องประชาชน พี่น้องครับผมเดินทางมา ไกลทั่วประเทศ ผมพบกับคุณหญิงสุดารัตน์ในสภา ท่านเป็นคนที่มีอุดมการณ์มั่นคง วันนี้ผมเดินทางมาถามคุณหญิงสุดารัตน์ ง่ายๆแค่ประโยคเดียว คุณหญิงครับ คุณหญิงเคยเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข เป็นเจ้าของนโยบาย30 บาทและนำนโยบายนี้มาให้กับประชาชนทุกคนตราบจนถึงทุกวันนี้ คุณหญิงครับคุณหญิงมี ความเห็นอย่างไรกับกัญชาเสรี ที่นำมามอมเมาเยาวชนสังคมอยู่ ทุกวันนี้ กัญชาเสรีที่มีขายที่ถนนข้าวสารถนนสุขุมวิทถนนสีลมภูเก็ตพัทยา ผมอยากจะให้คุณหญิงได้แสดงจุดยืนให้กับสังคมไทย เพราะคุณหญิงจะเป็น แคนดิเดตนายกจะไปเป็นนายกรัฐมนตรีจะเข้าไปบริหารประเทศ ผมไม่ทราบว่าคุณหญิงอาจจะได้ดูแลกระทรวงสาธารณสุข ผมอยากจะได้จุดยืนอยากจะได้ความเห็นจากคุณหญิงครับ
ขอบคุณคุณชูวิทย์นะคะได้กรุณามาเยี่ยมเวทีปราศัยของเรานะคะในวันนี้ก็เราก็ชัดเจนนะคะว่ากัญชาเพื่อการแพทย์ไม่ใช่กัญชาเสรีนะคะ
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าเราจะไม่มีการขายให้เด็กให้เยาวชนขายเท่าไหร่ก็ได้
ไม่ได้ค่ะ
นะเป็นกัญชาทางการแพทย์ก็ต้องให้แพทย์เป็นคนสั่งถูกไหมครับ
ไม่ใช่กัญชาเสรีต้องมีกฎหมายควบคุมค่ะ
พี่น้องครับตบมือให้คุณหญิงสุดารัตน์เลยครับ
Daddy สูบ
ผู้พันครับ
ครับ
ผู้พันปุ่นคือบุคคลสำคัญเป็นมันสมอง ผมขอถามความรู้เล็กน้อยว่าทุกวันนี้เนี่ย ที่กัญชามันแพร่ระบาดจนประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางกัญชาโลก คอนเสิร์ตต่างประเทศพิจารณามาจัดที่ประเทศไทยเพราะกัญชามันเสรี สมมุติว่าผมมีบ้าน ผมเก็บออมซื้อบ้านหลังนี้มาด้วยความสุขอยากจะเลี้ยงดูครอบครัวมีบุตร10 12 13 ขวบแล้วข้างบ้านผมเนี่ยมันพีกัญชาตลอดเวลากลิ่นกัญชามันลอยเข้ามาในบ้านผมผมบอกตำรวจไปจับเขาก็จับไม่ได้เขาบอกว่าเขาสูบในเคหสถาน ผมอยากถามผู้พันปุ่น ผู้พันครับ
ครับ
ลักษณะอย่างนี้รวมถึงบุคคลต่างๆที่ได้รับผลกระทบจากกัญชาเสรี บุตรหลาน โดยเฉพาะเด็กอายุ 14-15 นำกัญชาเข้ามาเสพเข้ามาทดลองแล้วครูหรือผู้ปกครองไปบอกเอากัญชามันถูกกฎหมายแล้วนี่พ่อกัญชาเนี่ยมันดี หรือแม้กระทั่งผู้ป่วยที่ว่าเป็นมะเร็งเป็นเบาหวานเป็นความดันซึ่งผมถามหาว่ามีใครที่หายจากมะเร็งจากเบาหวานจากความดันเพราะกัญชาบ้างช่วยเอามาให้หมอดูหน่อย ว่าผลปรากฏว่าไม่มีในขณะที่พี่น้องบางคน ไปกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องบางคนไปกินคุกกี้เด็กบางคนไปกินบราวนี่ปรากฏว่าช็อก เพราะกัญชาอีก และเราจะต้องเสียงบประมาณไปรักษาทั้งที่เป็นนโยบายของนายจุดจุดจุด ที่ผมจะกำลังจะเผาลังหนูอยู่ทุกวันนี้ ผมขอผู้พันช่วยตอบหน่อย
ครับ ก็ เราชัดเจนครับกัญชาเราแยกเป็นสองส่วนนะครับกัญชาเพื่อการแพทย์ในเมื่อข้อมูลทางการแพทย์บอกว่ากัญชามีส่วนที่สามารถจะรักษาโรคในบางโรคได้ก็ให้ทางแพทย์ว่ากันไปครับเพราะฉะนั้นอะไรนะครับแล้วก็กฎหมายจะผ่านก็ผ่านไปในส่วนที่สองครับกัญชาในส่วนที่เป็นสันทนาการซึ่งสันทนาการเนี่ยมันคือมีอาการของการกล่อมประสาทมีอาการของการเสพติดเกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าจะต้องมีการพิจารณาอย่างระมัดระวังนะครับเราต้องยอมรับว่าทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียทางการแพทย์ในเมื่อข้อมูลทางการแพทย์บอกว่าดีแล้วมีการยอมรับแล้วเนี่ยตรงนี้ไม่ได้ติดอะไรในเรื่องของสันทนาการถ้าจะนำมาใช้ต้องมีการกำหนดในตัวบทกฎหมายให้ชัดเจนแล้วก็บอกให้ชัดเจนว่าบริเวณไหนที่สามารถจะใช้ได้ตรงไหนที่ไม่สามารถจะใช้ได้มีการโซนนิ่งให้ชัดเจนและมีการคัดกรองบุคคลที่จะมาใช้นะครับซึ่งไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีนะครับถ้าคัดกรองแล้วปรากฏว่ามีผลเสียมากกว่าผลดีเราก็ไม่เอานะครับแล้วก็มีการพิจารณากันเพราะว่ามันเป็นเรื่องการพิจารณาของสภาซึ่งสภาสามารถที่กำหนดข้อกฎหมายได้แต่ในปัจจุบันสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับพี่ชูวิทย์พอยังไม่ได้มีการพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วก็ไปปลดล็อกกัญชาจากบัญชียาเสพติดออกมาเนี่ยปลูกกัญชาทั่วไปนะครับแล้วมีนโยบายที่บอกว่า บ้านละ6ต้นสามารถที่จะปลูกได้ถ้า6ต้นนี่มันไม่ใช่ทางการแพทย์นะครับ6ต้นนี่มันพอดีคำเลยนะครับคือแต่ละบ้านปลูกไปก็พ่อแม่ลูกก็เสพกันได้หมดและก็สิ่งที่พี่น้องประชาชนรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมเลยและรู้สึกกระทบกระเทือนใจกับคนที่เป็นผู้ปกครองครับเราจะเห็นว่ามีคลิปวิดีโอที่ผมเชื่อว่าทุกคนได้เห็นนะฮะทั้งเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายบางคนเนี่ยยัง ไม่เป็นยังเป็นเด็กหญิงอยู่เลยละยังเป็นเด็กหญิงเด็กชายอยู่เลยละแล้วก็ สูบกัญชาในลักษณะที่ถ้ามาสูบเป็นมวนเป็นบุหรี่นี่พ่อแม่ก็แทบจะรับไม่ได้แล้วนะครับแต่นี่เป็นเห็นเป็นบ้องเป็นอะไรเป็นสูบเลยอย่างเงี้ยแล้วก็คล้ายๆกับที่พี่ชูวิทย์บอกว่าเกิดขึ้นทั่วไปเลยเนี่ยตรงนี้มันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นอันดับแรกนะครับกัญชาทั้งหมดเอากลับเข้ามาในบัญชียาเสพติดก่อนนะครับกัญชาทางการแพทย์ก็ให้คุณหมอตัดสินใจไป
ขอบคุณครับ Yes ขอบคุณครับ
นอกจากนั้นเป็นเรื่องของสภาหน้าที่จะมาพิจารณากันครับ
ขอบคุณครับพี่น้องต้องขอขอบคุณและผมไม่ใช้เวลาได้มากกว่านี้ผมเชื่อว่าพรรคไทยสร้างไทยจะเป็นพรรคที่มีอนาคตและให้พี่น้องประชาชนได้ตัดสินในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ หมายเลข 32 ผมมีความเคารพกับคุณหญิงสุดารัตน์อยู่เสมอเพราะท่านเป็นบุคลากร ที่มีความเป็นผู้นำและมีอุดมการณ์ ผู้พันปุ่นผมก็รู้จักท่านมานาน ท่านมีความรู้ท่านมีความเชี่ยวชาญท่านเคยบริหารประเทศในหน่วยงานต่างๆพี่น้องครับผมไม่มีตำแหน่งผมไม่มีเบอร์ผมไม่มีพรรคผมเหมือนประชาชนเหมือนท่านทุกประการผมที่ไม่ถูกต้องผมมาต่อสู้ผมก็ขอเวลาจากพรรคไทยสร้างไทยอยู่เพียงเท่านี้ผมกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกๆท่าน พี่น้องทุกท่านที่มีบุตรหลานแน่นอนครับต้องห่างไกลยาเสพติด กัญชานั้นที่บอกว่าเป็นทางการแพทย์ก็ต้องให้แพทย์สั่งไม่ใช่ไปซื้อที่ถนนข้าวสารไม่ใช่ซื้อถนนสีลมหรือที่หัวเมืองต่างๆแล้วเอามาผูมวนเป็นบุหรี่แล้วพีแล้วเสพแล้วบอกว่าดี ฝิ่นนั้นเคยทำลายประเทศจีน กัญชาจะทำลายประเทศไทยพี่น้องครับผมขอกราบขอบพระคุณ ทุกท่าน ท่านใดมีหลานก็ขอให้หลานเลี้ยงท่านใดมีลูกก็ขอให้ลูกเก่งท่านใดมีพ่อแม่ก็ขอให้สุขภาพดีใครมีสามีก็ขอให้รักใครมีภรรยาก็ขอให้หลงใครซื้อหวยก็ขอให้ถูกแล้วอย่าถูกงวดเดียวถูก3งวดติดต่อกันเลยครับ
ขอเสียงปรบ